Audio Jungle.
สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ผมช่างบอยนะครับ วันนี้นะครับ เรามาแนะนำครับอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็น HONDA JAZZ GK นะครับ ลูกค้านะครับ สนใจนะครับเลือกติดตั้งนะครับ เป็นชุดควบคุมแสงนะครับ บี ที นะครับ Bi-Vox Blue Lens นะครับเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ จากทางร้านนะครับเป็น Blue Lens นะครับพร้อมประหลาดตัวท็อปของทางร้านนะครับ ยู พี เอส นะครับ ห้าสิบห้า วัตต์แท้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อี เอ็ม ซี นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ การติดตั้งนะครับ จะติดตั้งกันยังไงนะครับ โอเคครับ ไปเข้าตู้กัน อ่าทางร้านนะครับ มีตู้อบมาตรฐานนะครับ อุณหภูมิควบคุมโดยมาตรฐานนะครับ อ่ากาวจะยืดหยุ่นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งครับ ลูก projector นะครับตัวนี้ projector เฮล่านะครับ Bi-Vox Blue Lens นะครับ
อันนี้ใส่อะไรครับ
นี่แหวนครับ
แหวนล็อก
แหวนล็อกครับ ไม่ใช่แหวนชุติมานะฮะ
ขั้นตอนนี้ทำอะไรครับ
อันนี้เติมกาวครับ
เป็นกาวโดยเฉพาะหรือเปล่า
ใช่ครับผมเป็นกาวโคมโดยตรงครับ โอเคครับ ผลงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ Honda จี เค คันนี้นะครับ ที่ติดตั้งไบวอกบูเลนะครับพร้อมประหลาด ยู พี เอส นะครับ อ่ะไปตามครับ อ่า projector เคลียร์เลยนะครับ ไบ xenon นะครับ ไปสูงครับ เนี่ยดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ โอเค สนใจงานดีๆนี่นะครับ ติดต่อเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ